โอเคค่ะ ก็ดีกิ๊กก็ยังคิดว่าเดี๋ยววันเกิดปีนี้กิ๊กอยากจะไปเป็นเจ้าภาพเหมือนกัน ทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารเพลเลย ได้สนับสนุนพระสงฆ์ให้ได้เรียนปริยัติธรรม ได้ศึกษาภาษาบาลีนะคะ ก็เป็นการช่วยกันสืบต่อพระศาสนาอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ คุณนครินทร์ โอเค วันนี้มีคำถามอีกไหมเอ่ย หรือใครอยากจะรู้อะไรไหม ถามพี่กิ๊กมาได้นะคะ <laughs> นั่งสมาธิจนนิ่ง ลืมเห็นลม พอรู้ตัวกายหนักเหมือนก้อนหิน ควรทำอย่างไรต่อไปคะ คุณ CL Art นะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ในขณะที่เรารู้สึกว่ากายมันหนัก ก็รู้สึกว่าหนักไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆแล้วการนั่งสมาธิที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เราต้องเห็นกายและจิตนี้ตามความเป็นจริงที่อยู่ในขณะปัจจุบันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ในขณะที่เรากำลังนั่งสมาธิกำลังกำหนดรู้เนาะ อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่เด่น เรากำหนดสิ่งนั้นที่กำลังเด่นอยู่ รู้สึกถึงความเด่นหรืออาการที่มันเด่นนั้น อย่างเช่นมันหนัก ก็รู้สึกว่ามันหนัก หนัก หนัก เฝ้าดูอาการหนักไปเรื่อยๆ ในที่สุดเราจะเห็นว่าอาการหนักมันจะค่อยเบาลงคลายจาง แล้วก็หายไปในที่สุดนะคะ วิปัสสนากรรมฐานคือต้องการให้เราเกิดปัญญาที่จะเห็นกายและจิตตามความเป็นจริงว่ามันอยู่ภายใต้กฎพระไตรลักษณ์ คือมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือมันเปลี่ยนแปลง มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และสุดท้ายคือมันบังคับบัญชาไม่ได้ และมันจะไม่มีตัวไม่มีตน เพราะฉะนั้นทุกสภาวะมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ดังนั้นหน้าที่ของเราคือให้เราได้เฝ้าดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและโดดเด่นณขณะนั้นๆตามความเป็นจริงอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย พอความรู้สึกหนักมันหายไปปุ๊บ เราก็กลับมารู้ถึงอารมณ์หลัก ซึ่งน่าจะเป็นลมหายใจของเรา หรืออะไรที่มันกำลังโดดเด่นต่อไปที่เป็น อ็อบเจกต์ หรือเป็นอารมณ์กรรมฐานต่อไป เราก็ไปกำหนดรู้สิ่งนั้นต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเราสวด <laughs> ทุกวันนี้ถือศีลห้าแต่ว่าเล่นเสี่ยงโชคใช่ไหมคะ จริงๆก็อยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่า การเสี่ยงโชคเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่เสียหายนะในความรู้สึกของกิ๊กนะคะ ถ้าเราเล่นด้วยสติ เนาะที่เราไม่ได้เป็นการงมงายหรือว่าเรา คือเล่นจนเราไปเบียดเบียนตนเองอะค่ะ กิ๊กรู้สึกว่าเล่นได้นะคะ ก็อยากจะรู้ว่าเราบุญกำลังบุญเราส่งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่วันนั้นอาจารย์อนันตชัยได้แนะนำว่าสมมติถ้าเราจะซื้อ สลากเนาะ เราจะซื้อสลากเพื่อเสี่ยงโชคเนี่ย เราก็ตั้งเจตนาเลยว่าอันนี้เราจะเสี่ยงโชค แต่ว่าเราก็อยากจะเอาปัจจัยเนี้ยนะได้มาทำให้กองสลากเขามีรายได้ ก็ถือซะว่าเราก็ช่วยทำให้เหมือนกับ ช่วยทำให้ประเทศชาติมีรายได้แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าจะเล่นกิ๊กก็แนะนำว่ามันไม่ได้เป็นบาปอะไรอะค่ะ แต่ว่า เราก็ต้องเล่นอย่างมีสติที่ไม่ได้เล่นจนกระทั่งมันเบียดเบียนตัวเองเนาะ เล่นบ้าง เช็คโชคดีตัวเองได้บ้างนะคะ แต่ก็ต้องวางเจตนาดีๆนะ ว่าในขณะที่เราซื้อเนี่ยเรามีความโลภเกิดขึ้นมากแค่ไหน เราต้องมีสติรู้ตัวให้ทันด้วยนะคะ ก็จริงๆเล่นอันนี้มันก็ไม่ ถ้าเล่นอย่างมีสติมันก็คงไม่ได้เป็นบาปอะไรนะคะ แต่ก็เล่นอย่างพอดีพอดี เล่นข้างบนดินดีกว่านะ <laughs> นะคะ แต่ว่าถ้าไม่เล่นได้ก็ดีกว่า <laughs> นะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ โอ้ คุณนิบอกว่าวันนี้ไม่ไปกราบพระเขี้ยวแก้วอนุโมทนาบุญนะคะ สาธุค่ะ คุณปลายฟ้าถามมาว่าถ้าเราสวดไม่เป็น เราสวดไม่ทัน สวดผิดๆถูกๆ แต่ตั้งใจสวดเราได้บุญเหมือนกันไหมคะ ได้บุญค่ะ เจตนาเป็นเครื่องชี้กรรมนะ แรกๆเราฝึกอะค่ะ เราก็อาจจะอ่านติดๆขัดๆ แต่เราไม่ได้มีเจตนาจะอ่านภาษาบาลีผิดนะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราสวดเก่งไปเรื่อยๆ เราก็จะตั้งใจอ่านอักขระต่างๆให้ถูกต้องยิ่งๆขึ้นไปนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ นะคะ ไม่เป็นไร สวดแรกๆ สวดผิด สวดไม่ทันไม่เป็นไร แต่พอเราสวดบ่อยๆ เราเก่งขึ้น เราก็พยายามทำอักขระนั้นๆให้มันถูกต้องยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คุณน้ำอ้อยถามว่าใช้คำว่าใช้ชีวิตอยู่ทั้งทางโลก โอเคค่ะ อันไหนเอ่ย <laughs> เดี๋ยวพี่ เสียงเบาเหรอคะ พี่กิ๊กเสียงเบาเหรอ เสียงเบาเปล่า ถ้าเสียงเบากด2มาหน่อยได้ไหมคะ เสียงเบาเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่กิ๊กไปหา เดี๋ยวนะคะ เสียงพี่กิ๊กเบาเหรอ เบาไหมคะ ถ้าเบาเขียนเบามาก็ได้นะ เสียงเบาเหรอคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กไปเอาหูฟังนิดนึงนะ เสียงเบาไหม เบานิดนึง โอเค งั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปหา <laughs> ขออนุญาตนะเพื่อนๆ ขอค้นหูฟังนิดนึง เอาละสิ หูฟังนี่ เสียงเบานะ บอกได้นะคะ ขอบคุณที่บอกมาด้วยนะ โอเค เสียงชัดขึ้นไหมคะ เสียงชัดขึ้นไหมเอ่ย ถ้าชัดขึ้นช่วยส่งมาหน่อยนะคะ เสียงชัดไหมคะ โอเค เสียงชัดแล้วนะ ขออนุญาตนะคะ พี่กิ๊กขออนุญาตอ่านคำถามนะ ใช้คำว่าใช้ชีวิตอยู่ทั้งทางโลกและทางธรรมควบคู่กันไปผิดไหมคะ มีสติด้วยความกตัญญูต่อมารดาบิดาไม่ผิดเลยค่ะ ยังไงเราก็ใช้ชีวิตและทางโลกแล้วก็ทางธรรมควบคู่กันไปได้ไม่ผิดอะไรเลยค่ะนะคะ ดีซะอีกนะคะ แต่ยกเว้นว่าถ้าเกิดวันนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอิ่มทางโลกแล้ว แล้วเราอยากจะแบบ พ้นทุกข์เราอยากจะไปถึงซึ่งมรรคผลนิพพานเนาะถ้ามีอัธยาศัยในการอยากเป็นนักบวชก็ออกบวชได้นะคะถึงเวลานั้นเราอาจจะทำหน้าที่ในการดูแลมารดาบิดาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเราไม่ได้มีภาระใดๆที่ต้องเป็นห่วงอีกแล้วเราก็สามารถจะออกบำเพ็ญประพฤติพรหมจรรย์ได้ไม่มีปัญหาแต่วันนี้ถ้ายังมีภาระหน้าที่ทางโลกอยู่เราก็ทำหน้าที่ภาระทางโลกของเราโดยใช้ธรรมะให้สมบูรณ์แบบที่สุดตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ใดๆก็ตามจะเป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องนะคะเป็นคนไทยเราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มกำลังความสามารถทุกวันคือวันที่เราสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้นะคะไม่ใช่ว่าอยู่ในวัดมัน คือจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวไม่ใช่เราสามารถทำบ้านของเราให้เป็นวัดได้นะคะค่ะ สำหรับคนที่เริ่มฝึกสติสมาธินะคะจะเริ่มต้นยังไงก็แนะนำว่าสำหรับคนที่ อยากเริ่มฝึกสติง่ายมากๆเดี๋ยวเพื่อนๆรออีกแป๊บหนึ่งได้ไหมแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอไปเอาอุปกรณ์นิดนึง <laughs> เดี๋ยวนะคะ <laughs> เพื่อนๆมองกิ๊กวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย <laughs> อ้าวแล้วอุปกรณ์กิ๊กไปไหนล่ะเนี่ย เขาเอาอุปกรณ์กิ๊กไปเก็บที่ไหนล่ะเนี่ยตายละเพื่อนๆค่ะอุปกรณ์หายไปไหน หายไปแล้วอ่ะ <laughs> อุปกรณ์กิ๊กหายไปเดี๋ยวนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะอุปกรณ์เขาเอาไปเก็บไว้ไหนแล้วอุตส่าห์เอามาวางข้างนอกแล้วโอเคไม่เป็นไรค่ะสงสัยพี่แม่บ้านเก็บไปแล้วโอเค อย่างนี้นะคะก็การฝึกสติง่ายๆค่ะเพื่อนๆคนที่ยังไม่เคยรู้สึกตัวว่าตัวเองมีสติหรือเปล่านะเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆลองรู้สึกตัวว่ากำลังนั่งอยู่ รู้ไหมว่ากำลังนั่ง เนี่ยเราใส่สติว่ากำลังนั่งอยู่เนี่ยนะคะหรือกำลังตาเรากำลังเห็นรูปกิ๊กอยู่ในการไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็เห็น เรารู้ตัวว่าเรากำลังเห็นอยู่ ลองใช้สติกำหนดรู้ว่าเห็น เห็น เห็นเนาะเห็นในแต่ละขณะมันก็ไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะมันคือการที่เราใส่สติเข้าไปในการนั่งในการเห็นในการยืนในการเนี่ยลองยกมือขึ้นยกมือลงเนี่ยเพื่อนๆลองยกมือก็ได้นะตอนเนี้ยยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงเนี่ยเราใส่สติไปรู้สึกตัวในขณะอาการที่เรากำลังยกขึ้นยกลงเพราะฉะนั้นคืออันนี้คือการที่เราที่อยากให้เพื่อนๆถ้าอยากจะฝึกสตินะคะง่ายๆเลยอาจจะไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้เพิ่มสติเข้าไปกับการยืนเดินนั่งนอนในชีวิตประจำวันในขณะที่เรากำลังยกมือทุกครั้งพยายามมีสติรู้สึกตัวเรากำลังยกกำลังเอาลงเรากำลังยืนเรากำลังเดินขวาซ้ายขวาซ้ายอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการลองใช้ฝึกสติแบบเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของเรา จิตระลึกมีความคิดเกิดขึ้นก็รู้แล้วว่าจิตคิด ฟุ้งซ่านก็รู้แล้วฟุ้งซ่านนะคะ หงุดหงิดก็รู้ว่าหงุดหงิดเนี่ยเราใส่สติเข้าไปในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางใจเป็นยังไงเราก็มีสติระลึกรู้ กายของเรายืนเดินนั่งนอนมีการเคลื่อนไหวอย่างไรเราก็ระลึกรู้ เพื่อนๆค่ะเวลาสมมติเพื่อนๆนะไปเที่ยวกับเพื่อนๆบางคนต้องไปเที่ยวกลางคืนนะ เพื่อนๆเต้นอยู่ใช่ไหม เพื่อนๆก็รู้สึกตัวเลยว่ากำลังเต้น <laughs> กิ๊กใช้บ่อยค่ะ เวลาแบบว่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนก่อนไปบวชอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ไปดื่มอะไรกับเขาหรอก เราก็ดื่มน้ำอัดลมอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปเต้น เราก็เต้นอย่างมีสติค่ะ กิ๊กก็ขนาดไปอยู่ในผับในบาร์ กิ๊กก็ยังสามารถเจริญสติเต้นแบบได้บุญได้ด้วยเนาะ ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไง เราใส่สติเข้าไป กุศลจะเกิดตลอดเวลาลองทำดูนะคะ ค่ะ การทำพิธีนอนลงศพสามารถต่อชะตาแก้เคราะห์กรรมได้จริงไหมคะ ถ้าถามกิ๊กกิ๊กว่าไม่อะค่ะ ไม่อะ เจตนาเป็นเครื่องชี้กรรม มันได้แค่ความสบายใจ การทำพิธีนอนลงศพ เพราะสุดท้ายแล้วกรรมดีกรรมชั่วที่เราทำสะสมไว้นับอัตภาพไม่ได้ หาต้นไม่ได้ หาปลายไม่เจอ เราบอกไม่ได้ว่าณขณะนี้กุศลหรืออกุศลมันส่งผลนะคะ แต่ถ้าทำเพื่อความสบายใจทำได้ แต่ว่าถ้าจะดีนะ ก็แทนที่จะไปนอนลงศพนะคะ เราก็มาตั้งเจตนาในการประพฤติธรรม รักษาศีลห้า ทำดีคิดดีพูดดี มีโอกาสก็เจริญสมาธิภาวนาประหัตประหารกิเลสในใจ อันนี้ confirm ว่าสามารถแก้เคราะห์กรรมได้ เพราะว่าจริงๆการแก้กรรมเนี่ย ถ้าจะเอาตามหลักพุทธศาสนาจริงๆ มันคือการแก้พฤติกรรมของเราค่ะ เราต้องรู้ว่าเรามีพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดี แล้วเราตั้งเจตนาในการแก้ไขสิ่งเหล่านั้น อันนี้มันคือการเพิ่มสิ่งดีๆให้กับกระแสชีวิตกระแสจิตของเรา เป็นการแก้พฤติกรรม เป็นการแก้ที่ยั่งยืน แต่การไปทำพิธีนอนลงศพอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นแก้ได้แค่ความสบายใจนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แต่มันไม่ได้เป็นการที่แก้ที่เหตุของทุกข์ในการที่จะทำกุศลให้มันเจริญแล้วก็ถึงพร้อมอย่างเต็มกำลังนะคะ เคลียร์ใจโล่งแล้วขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ ทำกุศลแล้วไม่ขออธิษฐานสิ่งใด แต่เวลาสวดบทแปลจะมีการขอรู้สึกขัดแย้งช่วยอธิบายด้วยค่ะ จริงๆก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคำว่าขอกับอธิษฐานเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะคะ เหมือนเวลาถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่มีความรู้ทางพระพุทธศาสนาเนาะ เราไปไหนเราก็จะจุดธูป3ดอก แล้วเราไปไหว้พระพุทธรูป เราก็จะขอให้ข้าพเจ้าเป็นอย่างนั้น ขอให้ข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าข้าพเจ้าได้สิ่งนี้แล้วข้าพเจ้าจะมาทำสิ่งนี้ตอบแทน อย่างเงี้ยมันคือการขอ มันมีกิเลสเป็นตัวนำเป็นตัวชักใยอยู่มันเหมือนกับเราได้สิ่งนี้เราจะมีการมาแลกเปลี่ยนกันนะคะแต่ที่อยากจะเรียนว่าถ้าเป็นในหลักพระพุทธศาสนาเองที่เป็นในเรื่องของการอธิษฐานซึ่งอธิษฐานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบารมี10จนกระทั่งไปถึงบารมี30ทัศที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญบารมีจนกระทั่งสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยหนึ่งในนั้นมีเรื่องของการอธิษฐานบารมีอธิษฐานคือความตั้งใจมั่นในการที่จะเจริญคุณธรรมความดีอย่างยิ่งยวดขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกอัตภาพอย่างสมมติถ้าเราไปไหว้พระสมมตินะคะที่อยากจะยกตัวอย่างอย่างเช่นบอกว่า ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงหายจากโรคภัยไข้เจ็บนี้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 เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้มีโอกาส ประพฤติธรรมยิ่งขึ้นไปเจริญทั้งศีลสมาธิปัญญาเพื่อเดินทางสู่ความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพาน ตามวาสนาบารมีของพระเจ้าโดยเร็วที่สุดเทอญอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นการอธิษฐานคือเป็นการตอกย้ำมีฉันทะในการมุ่งมั่นในการทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไปแบบนี้ค่ะอย่างเนี้ยมันจะเป็นการสิ่งที่มันจะเพิ่มพลังหรือกำลังจิตให้กับเรามันไม่ใช่การขอนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าถ้าเราทำกุศลแล้วนะคะอยากให้ไม่ต้องขอแต่ให้อธิษฐานแทนว่าขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าได้ทำนะวันนี้อย่างเช่นเราสวดมนต์เราทำความดีวันนี้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ข้าพเจ้าตั้งมั่นในการทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไปเหมือนที่กิ๊กได้มีโอกาสมาคุยธรรมะกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยกิ๊กก็จะบอกตัวเองว่าขอให้การให้ธรรมทานในครั้งนี้เนาะเป็นเหตุในการให้ข้าพเจ้ามีความรู้ มีสามารถเห็นธรรมะได้ละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบนี้ค่ะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การขอแต่มันการอธิษฐานตั้งมั่นว่าเราทำสิ่งนี้เพื่อที่เราจะเจริญคุณธรรมความดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นี่กิ๊กไม่แน่ใจว่ากิ๊กอธิบายเคลียร์ไหม <laughs> ยังไงส่งข่าวมาหน่อยนะคะคุณ CL Art นะคะค่ะ โอเคค่ะ ท่านคุณตัวเล็กบอกว่าถ้านั่งสมาธิแล้วเห็นลูกแก้ว มีไหมคะกิ๊กมาหายไปแล้วนะคะ อยากไปคุณเอ๋สุภาพรบอกว่าถ้าอยากไปบวชชีพราหมณ์แต่สามีบังคับไม่อนุญาตเลยไปไม่ได้ของคุณกิ๊กไม่เป็นไรค่ะเราอยู่ที่บ้านเราก็ทำบ้านของเราให้เป็นสำนักชีได้นะ <laughs> คุณเอ๋ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะไม่ต้องไปกังวลอย่าทำให้จิตของเราเศร้าหมองเนาะเราอยู่ตรงไหนนะคุณเอ๋เราก็ทำสถานที่นั้นๆให้เป็นวัดให้เป็นที่ประพฤติพรหมจรรย์ของเราได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะจะได้ไม่ต้องขัดแย้งกับสามีนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะชวนสามีไปวัดไปทำบุญไปฟังธรรมอะไรกันเป็นกัลยาณมิตรยิ่งขึ้นไปเราก็เพิ่มภูมิธรรมให้สามีด้วยนะคะเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะได้แบบอนุญาตให้เราได้ไปวัดแบบง่ายๆเนาะนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ ลองเปลี่ยนอันดูนะคะ ถ้านั่งสมาธิแล้วเห็นลูกแก้วหรือเห็นภาพเราควรตามดูหรือแค่กำหนดดูแล้วกลับมาดูลมค่ะ ให้แค่เห็นกำหนดเห็นลูกแก้วนะคะ ก็เห็น เห็น เห็นจนภาพลูกแก้วอ่ะมันหายไป แล้วกลับมาดูลมหายใจค่ะ ทำถูกต้องแล้วนะคะ เพราะวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็อยากจะเรียนค่ะว่าหลักง่ายๆเนาะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับทวารทั้ง6ของเราคือตา หู จมูก ลิ้น กาย สัมผัส แล้วก็จิตที่คิดนึก อะไรที่มันโดดเด่นเราสักแต่ว่ารู้ รู้ วาง รู้ วาง รู้ วาง นะคะ แค่นั้นเองนะคะ อันนี้ทำถูกแล้วค่ะ เห็นลูกแก้วก็กำหนดการเห็นนั้นจนกระทั่งภาพนั้นหายไป กลับมาอยู่กับอารมณ์หลักก็คือลมหายใจต่อค่ะ คุณตัวเล็ก อนุโมทนาด้วยนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ทำอย่างไรไม่ให้กลัวผี ไม่สามารถปฏิ อ้าว หายไปแล้ว ทำยังไงดีอะคะ พี่กิ๊กอ่านคำถามเดี๋ยวนะ เปิดหมายถึงว่าเปิด คุณชงบอกว่า เปิดแล้วกับหนังสือสวดมนต์ได้ด้วยไหมครับ ได้สิคะ ก็เหมือนกับมีเพื่อนสวดได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวกิ๊กกลัวพูดประโยคนี้เลยเขาแบนค่ะ <laughs> คุณชางลี่นะคะ กิ๊กขอโทษทีเลยไม่ได้พูด แต่ว่าเปิดได้ค่ะ เปิดแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยได้นะ พี่กิ๊กคะ หนูไม่สามารถให้อภัยกับคนที่ ไม่พี่ไม่ได้ละ คุณมุกกาบอกว่าทำอย่างไรไม่ให้กลัวผี ไม่สามารถปฏิบัติธรรมที่แยกห้องนอน1คน ที่อยากจะเรียนว่าจริงๆเรื่องของการกลัวผีอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราคิดปรุงแต่งไปเองเนาะ สัญญาสังขารของเรามันก็ทำงานตามสิ่งที่เราใส่ข้อมูลให้กับเขาบ่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นที่อยากจะบอกว่าณตอนนี้นะผีมันไม่ได้มีอยู่ แต่ว่าเราอะไปปรุงแต่งมันจนมันกลายเป็นความกลัวไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาอย่างนี้ค่ะ คุณมุกก้าขาก็คือว่า ลอง พี่กิ๊กอยากให้ลองแบบนี้ได้ไหม ก็คือถ้ากลัวผีนะ ก็ ง่ายๆเลย เอาละ เขาก็บอกว่าเนี่ย ไลฟ์จะปิดภายใน5นาทีค่ะ เพื่อนๆ กิ๊กไม่รู้ว่ากิ๊กพูดอะไรผิดอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้พูดอะไรผิดอีกแล้ว แต่เดี๋ยวตอบคุณมุกก้าก่อนนะ อย่างนี้ก็คือว่า กลัวผี เวลากลัวก็คือแบบว่าเขาจะมาพร้อมกับความมืดใช่ไหม เพราะฉะนั้นแบบที่คุณแพรรี่แนะนำค่ะ เปิดไฟเลยค่ะ เปิดไฟ เปิดไฟ จะไม่ได้เลิกกลัว มันไม่มืด มันไม่มืดอีกต่อไปนะคะ <laughs> ดีไหมคะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ สมมติว่าถ้าต้องไปนอนกุฏิอะไร เราไปปฏิบัติธรรม แล้วเราต้องไปอยู่วัดที่ต้องนอนกุฏิคนเดียว แล้วก็เลือกสถานที่ที่เป็นวัดที่มีไฟอยู่ แล้วเราสามารถเปิดไฟนอนได้ อันนี้มันก็จะช่วยทำให้เราแบบลดความกลัว ลงนะคะ ก็อาจจะ ค่อยๆปรับแต่งตัวเองไปนะคะ อย่างไม่ต้องอยู่ในที่มืด ก็เปิดไฟก็จะได้หายกลัวนะคะ ลองดูค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่คิดว่า เดี๋ยวพี่กิ๊กก็ต้องลง